อยากสวย <laughs> อยากสวยก็เลยต้องเสริมด้วยคือไหนๆก็เจ็บแล้วเอาทีเดียวเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณฝ้ายนะคะ วันนี้คุณฝ้ายมาทำอะไรที่วชิราคลินิกคะ
วันนี้มาทำขมับแล้วก็หน้าผากค่ะ
คุณฝ้ายทำไปครบ สิบสี่ วันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาตัดไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณฝ้ายรู้สึกมีปัญหาตรงจุดไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นขมับค่ะ แต่มองว่าถ้าทำหน้าผากด้วยไหนๆก็เจ็บแล้วเอาหน้าผากด้วย เพราะว่าอยากสวย <laughs> อยากสวยก็เลยต้องเสริมด้วยคือไหนๆก็เจ็บแล้วเอาทีเดียวเลย
หลังทำไปแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
หน้าดูอิ่มอิ่มขึ้นเติมเต็มแบบว่ารู้สึกสดใสขึ้นค่ะ
หน้าละมุนขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
มีคนทักไหมคะว่าหน้าเปลี่ยน
มีค่ะ คนรอบข้างเลยค่ะ
คุณฝ้ายอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังลังเลที่จะมาเสริมกับหมอแชมป์ไหมคะ
ตัดสินใจไม่ผิดมาทำเลยค่ะ สวยละมุนรับรองความสวยเจ็บน้อยค่ะ ระบมน้อยมากค่ะ